อำเภอหัวหินจัดพิธีเนื่องในวันจักรีค่ะ เวลา 8:30 น.วันที่ 6 เมษายน 2567 ที่โดมโรงเรียนหัวหิน นายนพพร วุฒิกุล นายกเทศมนตรีเมืองหัวหิน นำคณะผู้บริหาร สมาชิกสภาเทศบาล ข้าราชการ เทศบาลเมืองหัวหิน ร่วมพิธีวันพระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราช วันที่ระลึกมหาจักรีบรมราชวงศ์วันจักรี พร้อมด้วยนางสาวสรัญญาคุณเลิศกิจ อัยการจังหวัดหัวหิน นางอุษาพงษ์วลัยศิลป์ นายกกิ่งกาชาดอำเภอหัวหินและคณะ นางยุวนิชสอนศิลป์ ผู้อำนวยการสถานีวิทยุโทรทัศน์การศึกษาทางไกลดาวเทียมพร้อมคณะ ดร.ลิสา อึ้งเฮง ประธานสภาวัฒนธรรมอำเภอหัวหิน รวมถึงข้าราชการ ตำรวจ ทหาร สถาบันการศึกษา องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น เข้าร่วมถวายพานพุ่มเงินพุ่มทอง ถวายเครื่องราชสักการะ เนื่องในวันพระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลก และวันที่ระลึกมหาจักรีบรมราชวงศ์ หน้าพระบรมสาทิสลักษณ์พระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราชรัชกาลที่ 1 รวม 28 หน่วยงาน จากนั้นเวลา 9 นาฬิกานายพลกิจพงษ์วลัยศิลป์ในอำเภอหัวหิน ประธานในพิธีวันพระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราช วันที่ระลึกมหาจักรีบรมราชวงศ์วันจักรี ขึ้นจุดธูปเทียนบูชาพระรัตนตรัย มีดร.พระครูวิจิตรธรรมวิพัฒน์เจ้าคณะอำเภอหัวหิน เจ้าอาวาสวัดบุษยบรรพต ประธานฝ่ายสงฆ์และพระสงฆ์ให้ศีลให้พรแด่ผู้ที่มาเข้าร่วม โดยมีนายชยาธรเฉียบแหลม ผู้พิพากษาหัวหน้าศาลจังหวัดหัวหิน นำหัวหน้าส่วนราชการร่วมถวายภัตตาหารปิ่นโตและจตุปัจจัยไทยธรรม จากนั้นประธานในพิธีถวายเครื่องราชสักการะและพานพุ่มดอกไม้สด และกล่าวถวายอาศิรวาทถึงพระมหากษัตริย์แห่งราชวงศ์จักรีทุกพระองค์ ที่ได้เถลิงถวัลย์ราชสมบัติของแผ่นดินไทย มาต่อพสกนิกรชาวไทยมาจวบจนทุกวันนี้
นายพลกิจ วงศ์วลัยศิลป์ นายอำเภอหัวหิน